รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ ดูกันได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอล และวันนี้ครับ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว ที่เราตามติดชีวิตของกองหน้าร่างยักษ์แดนอีสาน ที่เราบุกไปถึงห้องนอน พร้อมพาไปทัวร์ร้านเด็ดประจำของเจ้าปีโป้ วันนี้เราจะไปพบกับเส้นทางค้าแข้งของสิโรจน์ ฉัตรทอง และชีวิตที่เกิดใหม่ หลังจากรับใช้ชาติ
ผมว่าโอกาสมีสำหรับทุกคนนะ ถ้าโอกาสมาแล้วเราไม่พร้อม ผมว่าน่าเสียใจกว่าไม่มีโอกาส นี่ครับรถผม ก็ความฝันตั้งนานแล้วกว่าจะได้ ถ้าไม่ได้ฟุตบอลก็ ไม่มีคันนี้ครับ
พร้อมกับไปพบเรื่องราวของนักเตะลูกครึ่ง ดาวรุ่งหน้าใหม่ที่น่าจับตามอง ในมุมมองของโค้ชซิโก้
วันนี้มีนักเตะไทยกำลังออกไปเล่นข้างนอก แล้วก็มีนักเตะลูกครึ่งเนี่ยเข้ามาอยู่เมืองไทย พี่ว่ามันเป็นการ แลกเปลี่ยนเป็นประสบการณ์ที่ดี
ทั้งหมดนี้ติดตามกันได้เต็มๆในรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมศักดิ์สิทธิ์ แท่งทองครับ ผมมารายงานตัวแล้วครับ เวลาออกอากาศของเราเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็น แปดโมงตรงฮะ เวลาดีแบบนี้นะครับ ของแฟนบอลชาวไทยนะฮะ ติดตามความเคลื่อนไหวนะครับ ของฟุตบอลทีมชาติไทยฮะ ทั้งในสนามนอกสนามแบบ exclusive สุดๆครับ สัปดาห์ที่แล้วท่านผู้ชมครับนะเราเดินทางไปหาเจ้าปีโป้ถึงอุบลราชธานีเลยนะครับ ไปดูการฟิตซ้อมร่างกายบุกไปถึงห้องนอน สัปดาห์นี้เรายังอยู่กับเขานะฮะ เราจะมาพูดคุยให้รู้จักกับเขามากขึ้นถึงเส้นทางการค้าแข้งของเขานะฮะ รวมไปถึงชีวิตหลังจากติดทีมชาติไทยแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ แต่ก่อนที่เรานะฮะจะไปคุยกับปีโป้กันต่อนะครับ วันนี้ผมจะไปอัปเดตนะฮะข่าวข่าววงการฟุตบอลไทยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ให้ท่านผู้ชมได้รู้นะฮะว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้าง ไปชมเลยครับ
อัปเดตข่าวรอบสนามฟุตบอลไทยที่เป็นไฮไลท์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เริ่มจากข่าวแรกกับการเปิดตัวชุดแข่งขันทีมชาติไทยชุดใหม่ในคอนเซปต์นักรบคนที่ สิบสอง โดยชุดเหย้าสีดำใช้ชื่อชัยยานุภาพ และชุดเยือนสีขาวใช้ชื่อปราบไตรจักรซึ่งมาจากนามของช้างศึกในประวัติศาสตร์ไทย ส่วนในการออกแบบนั้นสะท้อนถึงความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย และปลุกพลังนักสู้ในหัวใจคนไทยทุกคนสำหรับชุดแข่งขันของทีมชาติไทยชุดใหม่ แฟนบอลช้างศึกไทยก็สามารถซื้อใส่เชียร์ต้อนรับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียกันได้แล้วนะครับ มาถึงอีกหนึ่งข่าวที่แฟนบอลทีมชาติไทยรอคอยกันมาอย่างยาวนานครับกับเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้บรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับโค้ชซิโก้เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเรียบร้อยแล้วโดยสัญญาฉบับใหม่นั้นได้ต่อไปอีกเป็นเวลาหนึ่งปีนับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้า ทางรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้และแฟนบอลก็ต้องขอแสดงความยินดีกับโค้ชซิโก้อีกครั้งและก็ขอร่วมเป็นกำลังใจให้ทัพช้างศึกไทยทุกคนด้วยนะครับ มาถึงข่าวสุดท้ายที่เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับแฟนบอลชาวไทยครับกับงานแถลงข่าวถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยทุกชุดทุกรุ่นโดยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้มอบสิทธิการแข่งขันและการถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยภายในประเทศที่ทางสมาคมถือสิทธิประกอบด้วยกีฬาฟุตบอลฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดทั้งทีมชายและทีมหญิงทุกรุ่นทุกชุดให้แก่ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เป็นผู้ได้รับสิทธิทั้งหมดตลอดระยะเวลา สี่ ปี
สิ่งที่ทางไทยรัฐทีวีได้สรรสร้างผลงานก็เป็นที่ประจักษ์นะครับ มีมาตรฐานเป็นสากล แล้วก็ทำให้ เป็นที่ถูกตาถูกใจแฟนบอลชาวไทย ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมเลือกไทยรัฐทีวี เพราะว่าผมเห็นว่าศักยภาพของไทยรัฐทีวีนั้นดีที่สุด
ครับไทยรัฐทีวีก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับความไว้วางใจจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมอบหมาย ให้เป็นผู้จัดและผู้ถ่ายทอดแมตช์กีฬาฟุตบอลที่ จะเกิดขึ้นในบ้านเราเป็นเรียกว่าโฮมเกมทั้งหมดตลอด สี่ ปี แน่นอนจากผลงานที่เราได้ถ่ายทอดมาตลอด สอง ปีกับหลายๆประเภทกีฬาก็น่าจะเป็นสิ่งที่ ยืนยันได้แล้วว่าไทยรัฐทีวีนั้นตั้งใจที่จะทำงานตรงนี้แล้วก็เต็มที่นะครับทุ่มเททรัพยากรทุกอย่างที่เรามีแล้วก็พร้อมกับพยายามที่จะนำสิ่งใหม่ๆมาให้ผู้ชม ได้ติดตามกันตลอด
ร่วมส่งแรงเชียร์และเตรียมพบกับความมันของการถ่ายทอดสดกีฬาฟุตบอลทุกชุดทุกรุ่นจากทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ตลอดทั้ง สี่ ปีนี้ได้สำหรับตอนนี้พิธีกรสุดหล่อรอเราอยู่แล้วไปพบกับศักดิ์สิทธิ์แท่งทองกันต่อเลยดีกว่าครับ
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับความเคลื่อนไหวนะครับของฟุตบอลทีมชาติไทยนะฮะเราอัปเดตให้ท่านผู้ชมนะฮะได้ชมกันทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับหลายท่านเนี่ยสังเกตเห็นไหมครับว่ามีนักเตะสัญชาติลูกครึ่งนะครับ มาติดทีมชาติไทยเราเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ละท่านนะฮะที่มาติดทีมชาติไทยของเรานี่ฝีเท้าจัดจ้าน แถมหน้าตาหล่อเหลาเอาการเหลือเกินนะครับดาราอย่างผมนี่อายเลยครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะครับชาลีชาปุยคริสตองโดนะฮะมิก้าชูนวลศรีเป็นต้นนะครับ และตอนนี้นะครับมีนักเตะลูกครึ่งไทยนะครับ พร้อมที่จะติดทีมชาติไทยกันมากมายเหลือเกินนะครับส่วนจะเป็นใครกันบ้างนั้นเนี่ยคงต้องให้โค้ชซิโก้ของเราเนี่ยวิเคราะห์เจาะลึกให้เราได้ฟังกันตอนนี้โค้ชซิโก้รอเราอยู่แล้วครับไปพบกับเขาเลยครับ
สวัสดีครับเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับ สัปดาห์นี้นะครับแฟนๆถามมากันเยอะมากว่ามีนักเตะหน้าใหม่เป็นลูกครึ่งนะ สี่คนมีโอกาสที่จะ ติดมาเป็น หนึ่งในยี่สิบสามขุนพลที่จะเจอกับซาอุดี้ไหม นะครับอันนี้วันนี้ก็มีคำตอบนะครับ นะสำหรับสี่นักเตะที่ เป็นข่าวอยู่คนแรกก็เป็นซิกฮาร์ดนะครับซิกฮาร์ดนี่เล่นกับบุรีรัมย์ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับในตำแหน่งกองกลางพี่ก็เห็นว่าเขา โชว์ฟอร์มได้ดีทำผลงานได้ดีถ้าซิกฮาร์ดเข้ามา จอยกับปกเกล้ามาจอยกับชะปุยมันมันจะเป็นยังไงมันจะดีไหมมันจะเป็นพลังวัยรุ่นเพราะว่าพี่ต้องการให้โอกาสนักเตะวัยรุ่นเพื่อที่จะรับใช้ทีมชาติให้นานมากยิ่งขึ้นหมายว่าให้นานที่สุดอย่างน้อยคนหนึ่งต้องเล่นทีมชาติประมาณสิบปีนั่นนั่นคือเหตุผล แล้วก็บังเอิญประกอบกับพี่โก้เอาธนบูรณ์เนี่ยนะถอยมาเล่นเซนเตอร์ด้วย นะก็เลยคิดว่าตำแหน่งกองกลางเนี่ยนะครับก็ก็เราจะต้องการพลังของวัยรุ่นอยู่นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงสนใจซิกฮาร์ดนะครับ ส่วนคนต่อไปเนี่ยนะครับ ปีที่แล้วเล่นกับ บี ยู เขามีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่ซึ่งตำตำตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยพวกเรารู้อยู่แล้วว่าเราแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมาแล้วก็เล่นซูซูกิคัพมาตำแหน่งเซนเตอร์ของเราก็จะมีปัญหาในเรื่องของลูกกลางอากาศนะอย่างเช่นเราเราเสียประตูกับอินโดนีเซีย นะจากการ ป้องกันลูกกลางอากาศไม่ดีพี่ก็เลยคิดว่าทอมเนี่ยเขารูปร่างสูง แล้วก็มีความแข็งแข็งแกร่งคิดว่าเป็นเป็นตำแหน่งที่น่าสนใจนะครับ ส่วนคนที่สามเนี่ยนะครับก็ ดาเลาะ จริงๆแล้วเนี่ยก็มีพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนบอลบอกว่ารูปร่างดีสูงใหญ่เซนเตอร์เราขาด นะครับตอนนี้เขาก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่ท่าเรือ ก็ก็บอกตรงๆว่าวันนี้เนี่ยเราก็ยังสนใจนะครับต้องไปติดตาม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องไปดูในช่วงเปิดฤดูกาลด้วยว่าว่าเขาจะสามารถ เล่นได้ดีขนาดไหนในลีกสูงสุด นะครับเพราะว่าปีที่แล้วสงขลาเล่นอยู่ดิวิชั่นหนึ่งนะครับก็ก็เหมือนสไตล์กับปีโป้แหละนะ ก็ก็จะพยายามไปติดตามดูนะครับ คนที่สี่เนี่ยเป็นเควินนะครับจริงๆเควินเพิ่งย้ายมาอยู่กับราชบุรี ก็ชั้นเชิงนะเท้าซ้ายเล่นได้ทั้งปีกซ้ายแล้วก็เซนเตอร์เล่นกลางได้ อาจจะเรียกเข้ามาเสริมเติมในช่วงที่เก็บตัวฝึกซ้อม ทั้งหมดทั้งมวลสี่คนเนี้ยนะครับเราต้องการที่จะไปไปดูเขาที่สโมสร นะเพราะว่านักเตะทุกคน จะต้องโชว์ผลงานให้ดีในสโมสรก่อน วันนี้มีนักเตะไทยกำลังออกไปเล่นข้างนอกแล้วก็มีนักเตะ ลูกครึ่งเนี่ยเข้ามาอยู่เมืองไทย พี่ว่ามันเป็นการ แลกเปลี่ยนเป็นประสบการณ์ที่ดีแต่ถามว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นนักเตะหน้าใหม่นักเตะไทยที่ก็ยัง เปิดกว้างให้กับทุกๆคนนะครับ ต้องขอบคุณแฟนๆรายการนะครับที่ มีคำถามเข้ามาในเรื่องของนักเตะลูกครึ่งนะจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถส่งมาได้อีกนะครับที่ Facebook ก็คือแฟนเพจของรายการเรานะครับนะก็ส่งเข้ามาเยอะๆแล้วก็วันนี้เราพูดถึงสิโรจน์ไปช่วงแรกแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูติดตาม สิโรจน์นะว่าเขามีกิจกรรมนะในสนามนอกสนามยังไง ที่อุบลกันนะครับสัปดาห์หน้ามาเจอกันวันเสาร์แปดโมงเช้าสวัสดีครับ
เป็นไงท่านผู้ชมครับนะฮะนักเตะดาวรุ่งหน้าใหม่ที่โค้ชซิโก้ของเรานะครับนำมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันนะฮะก็ต้องลองติดตามมาดูนะครับว่าจะมีดาวรุ่งคนไหนนะครับที่มีโอกาสติดธงชาติไทยไว้ที่อกเสื้อนะครับ เพราะว่าเดือนนี้นะฮะมีนาคมนี้แล้วนะครับทีมชาติไทยของเรานะฮะจะกลับมาลุยศึกนะฮะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับโซนเอเชียสิบสองทีมสุดท้ายแล้วนะครับในฐานะนะครับแฟนบอลอย่างเรานะครับนะฮะอย่าลืมนะให้กำลังใจกันด้วยนะครับ thailand สู้ๆช่วงหน้าห้ามพลาดครับท่านผู้ชมครับ ตามติดชีวิตกองหน้าตัวใหม่ดาวโรจน์สิโรจน์ ฉัตรทองเจ้าปีโป้ครับ
ถามว่าบางทีท้อไหมก็มีท้อบ้างแต่จะโดนด่าตลอดว่ามีแต่กำลังไม่มีสมองเนี่ย
เพื่อชัยชนะจะเชียร์สุดแรงใจเราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย